นะโมอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมอุตตมธรรมัสสะสวากขาตาเสวะเตนิทนะโมมะ
วรรคที่สองเรื่องที่เจ็ด บัณฑิตสรรเสริญความไม่ประมาท พระพุทธภาษิต อัปปมาเดนะมัคควา เดวานังเศรษฐตังคโต อัปปมาดังปสังสันติ ปมาโดคระหิโตสดา ท้าวมัคควะถึงความประเสริฐกว่าเทวาทั้งหลายเพราะความไม่ประมาท บัณฑิตทั้งหลายสรรเสริญความไม่ประมาท ส่วนความประมาทบัณฑิตติเตียนทุกเมื่อ อธิบายความ ท้าวมัคควะนั้นเป็นพระนามหนึ่งของท้าวสักกะจอมสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เมื่อเป็นมนุษย์ท่านไม่ประมาท ชักชวนพรรคพวกทำบุญสั่งสมกุศลกรรมอยู่เสมอ เมื่อสิ้นชีพไปเกิดเป็นท้าวสักกะจอมเทพในชั้นดาวดึงส์ เพราะฉะนั้นท่านจึงกล่าวว่า ท้าวมัคควะถึงความประเสริฐกว่าเทวาทั้งหลายเพราะความไม่ประมาท ส่วนความประมาทบัณฑิตติเตียนเพราะเป็นต้นเค้าของความวิบัติทุกอย่าง จริงอย่างนั้นความโชคร้ายในมนุษย์ก็ตาม การต้องไปอบายภูมิก็ตามล้วนมีความประมาทเป็นมูลทั้งสิ้น ท้าวมัคควะเป็นผู้ไม่ประมาทอย่างไรโปรดดูตัวอย่างต่อไปนี้ เรื่องประกอบท้าวสักกะหรือมัคควะ พระศาสดาประทับอยู่ที่กูตาคารศาลาป่ามหาวันเมืองเวสาลี ครั้งนั้นเจ้าลิชวีพระองค์หนึ่งพระนามว่ามหาลิ ทรงสดับพระธรรมเทศนาเรื่องสักกะปัญหสูตรของพระพุทธเจ้าแล้ว ทรงดำริว่าพระพุทธเจ้าทรงเห็นสมบัติของท้าวสักกะ ทรงรู้จักท้าวสักกะด้วยพระองค์เองหรือไม่หนอ หรือเพียงแต่ได้ยินได้ฟังมาจากผู้อื่น สักกะปัญหสูตรปรากฏในพระไตรปิฎกเล่มสิบหน้าสองร้อยเก้าสิบแปด ใจความเกี่ยวกับปัญหาในหน้าสามร้อยสิบว่า ท้าวสักกะทูลถามว่าเทวาและมนุษย์มีอะไรเป็นเครื่องผูกพัน จึงต้องเป็นผู้มีเวรมีภัย มีการเบียดเบียนกัน พระศาสดาตรัสตอบว่า ความริษยาและความตระหนี่เป็นเครื่องผูกพันร้อยรัด ถามว่าอะไรเป็นเหตุของความริษยาและความตระหนี่ตอบว่าสิ่งที่รักบ้างไม่รักบ้าง ถามว่าอะไรเป็นเหตุเกิดของสิ่งที่รักบ้างไม่รักบ้าง ตอบว่าความพอใจ ถามว่าความพอใจมีอะไรเป็นเหตุเกิด ตอบว่ามีความตรึกเป็นเหตุเกิด ต่อจากนี้ท้าวสักกะก็ทูลถามปัญหาลึกลงไปอีก พระศาสดาก็ทรงแก้ลุ่มลึกลงไปตามลำดับลำดับ จนท้าวสักกะได้บรรลุโสดาปัตติผลในครั้งนั้นที่ถ้ำอินทาสาลคูหาเขตเมืองราชคฤห์แคว้นมคธ เมื่อเจ้าลิชวีพระนามว่ามหาลิทรงสดับพระธรรมเทศนาเรื่องสักกะปัญหสูตรของพระพุทธเจ้าดังกล่าวแล้ว ทรงดำริว่าพระพุทธเจ้าทรงเห็นสมบัติของท้าวสักกะ ทรงรู้จักท้าวสักกะด้วยพระองค์เองหรือไม่หนอ หรือเพียงแต่ได้ยินได้ฟังมาจากผู้อื่น ทรงดำริชนี้แล้วเสด็จเข้าไปเฝ้าพระศาสดาทูลว่า ทรงสดับสักกะปัญหสูตรของพระพุทธองค์สงสัยว่าพระพุทธองค์ทรงรู้สมบัติของท้าวสักกะ ทรงรู้จักท้าวสักกะด้วยพระองค์เองหรืออย่างไรจึงตรัสเช่นนั้น พระศาสดาตรัสตอบว่า มหาลิท้าวสักกะนั้นตถาคตได้เห็นรู้จักมาเอง คงเป็นท้าวสักกะปลอมเป็นแน่แท้พระเจ้าข้ามหาลิทูล เพราะท้าวสักกะจอมเทพตัวจริงนั้นบุคคลเห็นได้โดยยาก ดูก่อนมหาลิพระศาสดาตรัส ตถาคตรู้จักทั้งตัวท้าวสักกะและธรรมอันทำบุคคลให้เป็นท้าวสักกะด้วย ต่อจากนั้นพระศาสดาทรงอธิบายพระนามของท้าวสักกะให้ท้าวมหาลิทรงทราบว่าที่มีพระนามอย่างนั้นอย่างนั้นเพราะเหตุใด เช่นว่าที่มีพระนามว่ามัคควาเพราะชาติที่เป็นมนุษย์ได้เป็นมานพชื่อมัคคะ ที่มีพระนามว่าบุรินททะเพราะชาติก่อนชอบให้ทานก่อนผู้อื่น ที่มีพระนามว่าสักกะเพราะเคยให้ทานโดยเคารพ ที่มีพระนามว่าวาสวะเพราะในชาติก่อนเคยให้ที่พักอาศัยแก่คนจรมา ที่มีพระนามว่าสหัสสักขะเพราะสามารถดำริข้อความได้ตั้งพันเรื่องในการเพียงครู่เดียว ที่มีพระนามว่าสุชัมบดีเพราะทรงเป็นพระสวามีของสุชาดา ที่มีพระนามว่าเทวานมินทะเพราะทรงเป็นใหญ่กว่าทวยเทพทั้งปวงในชั้นดาวดึงส์ อันหนึ่ง ท้าวสักกะนั้น สมัยเมื่อเป็นมนุษย์ได้บำเพ็ญวัตบทเจ็ดประการอย่างบริบูรณ์ตลอดชีวิต คือหนึ่งเลี้ยงมารดาบิดา สอง อ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้ใหญ่ สาม พูดจาไพเราะอ่อนหวาน สี่ ไม่ส่อเสียด ห้า กำจัดความตระหนี่ได้ หก มีวาจาสัตย์ เจ็ด ข่มความโกรธได้ พระศาสดาตรัสว่าดูก่อนมหาลิ เราตถาคตรู้จักทั้งท้าวสักกะและธรรมอันทำบุคคลให้เป็นท้าวสักกะ ท้าวมหาลิทรงแสดงความประสงค์อยากทราบเรื่องท้าวสักกะสมัยเป็นมัคคมานพ พระศาสดาจึงตรัสเล่าให้สดับดังนี้ เรื่องมัคคมานพ คนอย่างมัคคมานพค่อนข้างหาได้ยากในอินเดีย เขามองเห็นแต่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าส่วนตน ยอมสละทุกอย่างเพื่อประโยชน์แก่ผู้อื่น มัคคมานพเป็นชาวอจลคามในแคว้นมคธ วันหนึ่งออกไปนอกบ้าน หยุดพักผ่อนในที่แห่งหนึ่ง ทำที่ตรงนั้นให้น่ารื่นรมน่าพัก ชายคนหนึ่งมาเห็นเข้า ดึงเขาออกแล้วเข้าอยู่แทน แปลว่ามาแย่งที่อย่างหน้าด้าน เขายอมให้โดยดี ไปทำที่อื่นๆอีกก็ถูกแย่งหมด มัคคมานพเห็นว่าคนที่มาแย่งที่อยู่ของตนนั้นมีความสุข เขาพอใจจากการได้เห็นความสุขของผู้อื่นนั้น จึงได้ทำสถานที่ให้เป็นรมณียสถานไว้เป็นอันมาก ยอมให้คนทุกคนที่ต้องการเข้าพักอาศัย เขาเห็นบุญกุศลที่ได้ทำเช่นนั้น ถึงฤดูหนาวได้ก่อไฟให้คนเหล่านั้น ถึงฤดูร้อนได้นำน้ำมาให้ ท่าน Ajahn วศินได้เพิ่มเติมสภาพความเป็นอยู่ของคนในอินเดียไว้ว่า โปรดทราบว่าในอินเดีย คนจนไม่มีที่อยู่อาศัยนั้นมากมายเหลือเกิน พวกเขาเหล่านั้นอาศัยสถานีรถไฟบ้าง ตามฟุตบาทถนนบ้าง ตามซอกตามมุมบ้าง เชิงสะพานบ้าง เป็นที่นอน คนพวกนี้นอนง่าย เห็นที่ว่างตรงไหน พอเหยียดหลังได้ก็เหยียดลงไป ใครจะเดินก็เดินไป พวกที่นอนก็นอนไป ขอกลับเข้าสู่เรื่องราวต่อไปนะคะ มัคคมานพคิดว่ารมณียสถานและความสุขเป็นที่รักที่พอใจของคนทั้งปวง จึงตกลงใจเที่ยวทำสถานที่ดังกล่าวให้เป็นสาธารณสถาน เขาออกจากบ้านแต่เช้า ทำหนทางให้ราบเรียบ รานกิ่งไม้ที่ควรราน ต่อมามีชายคนหนึ่งเห็นมัคคมานพทำอยู่อย่างนั้น ชอบใจในปฏิปทาจึงเข้าร่วมเป็นพวกด้วย โดยในยะนี้เขาได้เพื่อนร่วมงานสามสิบสองคน ทำทางและสถานที่ให้รื่นรมได้มาก ผู้ใหญ่บ้านมีจิตริษยาไม่ต้องการให้เด็กหนุ่มทำอย่างนั้น บอกว่าผู้ครองเรือนควรเข้าป่าหาเนื้อหรือปลามาแล้วต้มสุรากินกันจึงจะควร เพราะตนจะได้กินบ้าง ทำอย่างที่เด็กหนุ่มทำนั้นไม่ควร เขาพยายามห้ามแต่คณะของมัคคมานพไม่เชื่อฟังคงทำเรื่อยไป ผู้ใหญ่บ้านโกรธเคืองจึงไปกราบทูลพระราชาว่า มีพวกโจรสามสิบสามคนคุมกันเป็นพวก พระราชารับสั่งให้จับมายังไม่ทันสืบสวนสอบสวนรับสั่งให้เอาช้างเหยียบ มัคคมานพให้โอวาทแก่เพื่อนๆว่า นอกจากเมตตาแล้วไม่มีที่พึ่งอย่างอื่นเลย ขอให้แผ่เมตตาไปยังพระราชา นายบ้าน ช้างที่จะเหยียบและตนโดยเสมอกัน อย่าโกรธใครๆ เพราะอานุภาพแห่งเมตตาช้างไม่อาจเข้าไปใกล้ชายหนุ่มทั้งสามสิบสามคนได้ พระราชาทรงสดับแล้วเข้าพระทัยว่าช้างกลัวคนมาก จึงรับสั่งให้เอาเสื่อลำแพนคลุมคนเหล่านั้นเสีย แต่ช้างก็ถอยหลังกลับ ควานจะใส่เท่าไรก็ไม่ยอมเดินเข้าไป พระราชาทรงสดับพฤติการดังนั้นแล้วทรงดำริว่า ต้องมีเหตุพิเศษอย่างแน่นอน ช้างจึงเป็นอย่างนี้ รับสั่งให้เรียกทั้งสามสิบสามคนเข้าเฝ้า พวกเจ้าไม่ได้อะไรจากเราหรือจึงประพฤติเช่นนี้ ตรัสถาม เรื่องอะไรพระเจ้าข้า มัคคมานพทูลถาม เขาว่าพวกเจ้าคุมกันเป็นพวกเป็นโจรอยู่ในป่า ใครกราบทูลอย่างนั้นพระเจ้าข้า ผู้ใหญ่บ้าน ขอเดชะพระอาญาไม่พ้นเกล้า พวกข้าพระพุทธเจ้าไม่ได้เป็นโจร แต่พวกข้าพระองค์ทำทางไปสวรรค์ของตน นายบ้านชักนำข้าพระองค์ทำอกุศล เมื่อพวกข้าพระองค์ไม่ยอมทำตาม เขาโกรธ จึงมากราบทูลพระองค์อย่างนั้น แลแล้วมัคคมานพได้ทูลความแต่ต้นจนอวสานในการกระทำของพวกตน พระราชาทรงสดับแล้วทรงโสมนัสตรัสว่า สัตว์ดิรัจฉานยังรู้จักคุณของพวกเจ้า เราเป็นมนุษย์ไม่รู้จัก จงยกโทษแก่เราเถิด พระราชาได้พระราชทานผู้ใหญ่บ้านพร้อมทั้งบุตรภรรยาให้เป็นทาสของมคมานพ ช้างเชือกนั้นให้เป็นพาหนะสำหรับขี่ และหมู่บ้านนั้นทั้งหมดให้แก่มานพ สหายทั้งสามสิบสามคนปราโมทย์ยิ่งนักว่าได้พบผลบุญทันตาเห็น เปลี่ยนกันขี่ช้างไปปรึกษากันอยู่เสมอว่าพวกเราควรทำอะไรให้ยิ่งขึ้น ตกลงกันว่าจากสร้างศาลาเป็นที่พักของมหาชนให้ถาวร ในสี่แยกหนทางใหญ่ จึงได้จัดหาช่างไม้มาสร้างศาลานั้น แต่ไม่ยอมให้สตรีมีส่วนร่วมในการทำนั้น มคมานพมีภรรยาสี่คน คือนางสุนันทา นางสุจิตา นางสุธรรมา และนางสุชาดา นางสุธรรมาอยากจะร่วมกุศลในการสร้างศาลาบ้าง จึงให้ค่าจ้างช่างไม้ให้ทำช่อฟ้าให้ตน นายช่างทำช่อฟ้าเสร็จแล้ว เอาผ้าพันซ่อนไว้ มีอักษรจารึกที่ช่อฟ้านั้นว่า ศาลานี้ชื่อสุธรรมา เมื่อศาลาเสร็จถึงวันจะยกช่อฟ้าปรากฏว่าช่อฟ้ายังไม่มี ช่างไม้ทำเป็นตกใจบอกว่าลืมไป ไม่เป็นไร พวกเราจะหาช่อฟ้ามาเอง พวกมคมานพว่า ไม่ได้นาย ช่างบอก ข้าพเจ้าไม่สามารถทำช่อฟ้าด้วยไม้ที่ตัดใหม่ๆได้ ต้องได้ไม้ช่อฟ้าที่ถากไว้ดีแล้ว แห้งดีแล้วจึงจะใช้ได้ อ้าว แล้วจะทำอย่างไร อาจมีช่อฟ้าขายในที่ใดที่หนึ่ง เราขอซื้อเขาดีกว่า พวกเขาทั้งหมดเที่ยวเดินหาบ้านที่ขายช่อฟ้า มาพบที่บ้านของนางสุธรรมมาจึงขอซื้อ นางสุธรรมมาไม่ยอมขายไม่ว่าด้วยเงินเท่าใด แต่นางบอกว่าจะให้เปล่า ถ้ายอมให้มีส่วนบุญในศาลานั้นบ้าง พวกมัคคมานพยืนยันว่าจะไม่ยอมให้สตรีมีส่วนร่วมในการกุศลครั้งนี้ ช่างไม้จึงว่าเว้นพรหมโลกซะแล้วไม่มีที่ใดปราศจากสตรี ขอท่านทั้งหลายจงรับช่อฟ้าไว้เถิด เพื่องานจะได้สำเร็จโดยเร็ว พวกมัคคมานพจึงต้องยอมรับช่อฟ้า ศาลานั้นแบ่งเป็นสามส่วน ส่วนหนึ่งสำหรับอิสระชน ส่วนหนึ่งสำหรับคนเข็นใจ และอีกส่วนหนึ่งสำหรับคนไข้ พวกเขาปูกระดานสามสิบสามแผ่นใหญ่ แล้วสั่งช้างไว้ว่า แขกมานั่งบนแผ่นกระดานของผู้ใด จงพาแขกไปบ้านของผู้นั้น วันนั้นผู้นั้นจักเป็นผู้รับรองให้ความสะดวกสบายแก่แขกทุกประการ นายมัคคะปลูกต้นทองหลางไว้ต้นหนึ่งไม่ห่างศาลานักแล้วทำเก้าอี้หินไว้โคนต้นไม้นั้นสำหรับคนจะได้นั่งเล่น คนที่มาพบเห็นศาลาก็ออกชื่อว่าศาลาสุธรรมมา ไม่มีใครรู้ชื่อของสหายสามสิบสามคนเลย นางสุธรรมมาฉลาดมากในการทำบุญและหาชื่อเสียง ฝ่ายนางสุนันทาคิดว่านางสุธรรมมาได้ร่วมบุญในการสร้างศาลาเพราะความฉลาดของตน จึงคิดว่า เราควรจะมีส่วนบ้าง อันธรรมดาคนมาพักผ่อนย่อมต้องการน้ำดื่มน้ำอาบ เราควรให้ขุดสระมีบัว ดังนี้แล้ว ให้ขุดสระโบกขรณีชื่อสระสุนันทา ส่วนนางสุจิตราให้สร้างสวนดอกไม้อันสวยงาม คนทั้งหลายเรียกกันว่าสวนสุจิตรา ส่วนนางสุชาดาคิดซะว่า เราเป็นทั้งหลานและเป็นทั้งภรรยาของมัคคะ สิ่งใดที่มัคคะทำก็ชื่อว่าเราได้ทำด้วย ดังนี้จึงไม่ได้ทำอะไรส่วนตัวอันเป็นกุศล ให้เวลาล่วงไปด้วยการแต่งตัวอย่างเดียว มัคคะมานพบำเพ็ญคุณงามความดีอื่นๆและวัตบทเจ็ดประการอยู่จนตลอดชีวิต เมื่อสิ้นชีพแล้วไปบังเกิดเป็นท้าวสักกะเทวราชในภพดาวดึงส์ สหายของเขาสามสิบสองคนก็เกิดในที่นั่นเหมือนกัน ในช่างเกิดเป็นวิศวกรรมเทพบุตร นางสุธรรมมา สุนันทาและสุจิตรา ก็ไปเกิดเป็นเทพอัปสรที่นั่นเหมือนกัน มีแต่นางสุชาดาเท่านั้นไปเกิดเป็นนางนกยาง ช้างเกิดเป็นเทพบุตรชื่อเอราวัณ ภายหลังท้าวสักกะได้ช่วยเหลือให้นางสุชาดาไปเกิดเป็นเทพอัปสรเหมือนกัน โดยวิธีให้รักษาศีล ทำจิตให้ประกอบด้วยเมตตากรุณาเป็นต้น ทั้งหมดได้เสวยทิพยสมบัติ มีความสุขอยู่ในโลกทิพย์ เพราะหมั่นสั่งสมบุญกุศลด้วยความไม่ประมาท ดังนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่า อาปมาเดนะมัคควา เดวานังเศรษฐตังคโตเป็นอาทิ ดังได้อธิบายมาแล้วแต่ต้น